ข้อ สี่สิบห้า เขาให้ปีหนึ่งซึ่งเป็นปีไหนก็ไม่รู้นะ มีเดือนสิงหาคมที่มีวันจันทร์กับวันศุกร์แค่อย่างละสี่วัน ก็เดือนสิงหาคมเนี่ยมันจะมีทั้งหมด สามสิบเอ็ด วัน ถ้าเอาไปหารเจ็ดเนี่ยมันจะได้สี่สัปดาห์กับเศษเหลืออีกสามวัน ก็คือสามวันนี้นะ ก็เนื่องจากสี่สัปดาห์เนี่ยมันจะมีวันจันทร์กับวันศุกร์อย่างละสี่วันเรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นสามวันเนี้ยก็จะเป็นวันจันทร์หรือวันศุกร์อีกไม่ได้นะ ก็ถ้าเราดูตามปฏิทิน ถ้าสามวันนี้ห้ามเป็นวันจันทร์หรือวันศุกร์เนี่ยก็จะเป็นไปได้แค่แบบเดียว คือสามวันนี้เป็นวันอังคารพุธแล้วก็พฤหัสนะ ถ้าเกิดสามวันนี้เลื่อนไปเป็นแบบอื่นเนี่ย มันจะต้องมีวันใดวันหนึ่งเป็นวันจันทร์หรือวันศุกร์นะ ก็ข้อนี้เขาถามวันที่ยี่สิบจะตรงกับวันอะไร ก็ไล่ย้อนกลับไป ก็จะได้วันที่ยี่สิบเนี่ยตรงกับวันอาทิตย์นะ ก็เพราะฉะนั้นข้อนี้วันอาทิตย์ให้ตอบเจ็ด เพราะฉะนั้นข้อนี้คำตอบก็คือเจ็ดนั่นเอง